อย่ารีบปฏิเสธกับสิ่งที่เรายังรู้จักไม่มากพอเพราะมันอาจจะหมายถึงโอกาสเดียวแล้วก็โอกาสสุดท้ายในชีวิตของคุณก็ได้ล่าสุดได้มีโอกาสคุยกับน้องคนหนึ่งนะคะคือตอนนี้คุยกับใครก็จะเป็นเรื่องเดียวกันถ้าคุยเรื่องงานนะคะคือตอนนี้ว่างมากเลยคือเงียบอะตลาดมันเงียบเขาแทบจะไม่ได้ขายใครแม่ค้านั่งมองหน้ากันสิ่งที่เหมือนกันสคนนี้ก็คือเขาค้าขายแล้วเขาก็มีหน้าร้าน พอพี่อ้อนฟังแบบนั้นพี่อ้อนก็กลับมาถามตัวเองเนาะว่าแบบเอ้ยเราเราแย่แบบเขาไหมก็ไม่นี่หว่ามีคําคํานึงจากรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งพี่อ้อนฟังเราเนี่ยพี่อ้อนมีความรู้สึกว่าพี่อ้อนชอบอ่ะมันใช่เลยเขาบอกว่าต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีเงินก็ไม่เคยออกนอกโลกแล้วเงินอยู่ที่ไข่มีคําคํานึงที่ท่านบอกเลยว่ามันมันใช่อ่ะก็คือคําว่า disruption disruption คือถ้าจะแปลตรงตัวแล้วแบบเข้าใจเลยนะถ้าไม่พัฒนาก็เท่ากับถอยหลัง ประเด็นคือคนส่วนใหญ่จะชอบให้มันเกิดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนพอไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็ไม่เปลี่ยนตัวเองซึ่งบอกเลยนะคะว่าในยุคนี้ถ้าต้องการประสบความสําเร็จหรือต้องการร่ารวยหรือต้องการมีเงินมีทองมากขึ้นในในยุคการทํางานตอนนี้คุณต้องเปลี่ยนและต้องกล้าที่จะเปลี่ยนและก็ไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นกุญแจประสบความสำเร็จของพี่ยอนเรื่องที่หนพี่นอนมองว่าทัมมิ่งสาคัญ กับคำว่าโอกาสพี่อ้อนเป็นคนเจอสองคำนี้ mm. บ่อยๆคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพลาดที่จะประสบความสำเร็จหรือจะได้ของดีในชีวิตจากคำาองคำนี้คนส่วนใหญ่ชอบคิดเยอะอันนี้คือคีย์ที่พี่อ้อนได้รับมาทางชีวิตเลยจริงๆแล้วพี่อ้อนมองว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคของคนในยุคนี้ไม่มีใครออกจากบ้านทุกอย่างต้องอยู่ในออนไลน์ อยู่ที่บ้านก็สามารถได้เงินณนะวันนี้ไม่มีใครไม่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนทุกคนอยากมีไรายได้ที่มากขึ้นพี่อ้นบอกเลยว่ามันสอดคล้องกัสบสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คือมันมีโมเดลอะไรบ้างที่มันสามารถลงทุนต่าๆหรือลงทุนน้อยๆเราได้ผลลัพธ์เยอะๆพี่อ้นเจอเครื่องมือนั้นแล้วสุดท้ายพี่อ้นอยากจะให้กําลังใจนะคะพี่้องชาวไทยทุกๆคนต้องบอกว่า New Year New Life อย่าก,กลัวกับการเปลี่ยนแปลงให้กลัวกับสิ่งเก่าๆที่ตัวเองทําอยู่แบบเดิมๆที่ไม่มีผลลัพธ์ใหม่เลยอยากจะบอกว่าอย่าสิ้นศรัทธากับตัวเองอย่ารีบปฏิเสธกับสิ่งที่เรายังรู้จักไม่มากพอเพราะมันอาจจะหมายถึงโอกาสเดียวแล้วก็โอกาสสุดท้ายในชีวิตของคุณก็ได้ New Year New Life อยากจะชวนทุกคนมามีชีวิตใหม่ด้วยกันพวกเราพร้อมค่ะ